ตรงนี้โต้ตอบได้
เฮ้ยชุบกันวะเมื่อกี้เกิดเรื่องขึ้นบ่ค่าน่ะ
ในกระดังไม่ตก
Double kill.
ตายไปในกระดังตายไป ไปน้ำพี่บ่ล่ะน้อง
Triple kill.
บ่เก่งบ่เก่ง คาเล่นแล้วก็สิบ่ได้20 บาทอีกแล้วปัญหา
Quadra kill.
มาบ่โดนดอกพี่น้องแม่
มิสนั่ง
กระสุนเบิด
ผู้ใดเจ้าลงคลิปเจ้าอย่าไปเฮ็ดคลิปแอกแอกนะคลิปแอกมันหมดมันหมดกระแสแล้วนะ
Dominating.
ในซุมื้อเนี่ยมันต้องแบบบรรยายสารยายเว้าดูๆภาคเอาครับ
ว้าวภาคเอา
เจ้าสิไปแอคมันบ่มีคนเบิ่งดอกหลายคนมีแต่คนอยากแอคมันก็เลยบ่มีเจ้าเว้าเก่งๆ
Unstoppable.
แบบว่าแล่นไปล่มตายแต่ว่าก็จมอยู่เนี่ยคลิปจมอ่ะจมไปเรื่อยเห็นไหม
เอาเรื่องไปซื้อก๋วยเตี๋ยวก็ได้แบบย่างไปต้องแบบคนติดตาม500อ่ะเบิ่งลงคน ลงคนเบิ่งเป็นหมื่นทุกคลิปอ่ะ นะแบบว่าเฮ็ดช่องใหม่อ่ะ
เฮ้ยคัน เขาสอนได้แต่ว่าแม่สอนเฮ็ดเควส
มันก็ไปเอาคลิปจากคนอื่นมาล่ะข้อมูลน่ะเห็นเขาลงปึ๊บเห็นบ่ฟ้า
Killing spree.
เขาก็ลงเลย
เป็นบ่ฟ้าปึ๊บ เออมันก็มาเฮ็ดบัดทีนี้ นะ
เขาสิเฮ็ดอยู่เขาไปหาเบิ่ง YouTube กูเด้อหานักอ่านแม่งเฮ็ดคนก็บ่ปิ่น
เออเขาให้บ่เปลี่ยนซ้ำสอนงูป่าไปซื่อๆ
แม่น ก็ได้อยู่เนาะเนาะ
เออแนวว่าโอ้ยหลายจะไปหาเลยจะไปหาเลยมันหลายครับ
Killing spree.
ข้อยก็บ่ค่อยได้เบิ่ง YouTube เด้ข้อยมีแต่แบบเข้าไปเบิ่งมาแล้วก็ถามคนอื่นนะข้อยเล่นตลอดนะบ่มีเวลาเบิ่ง
โอ้
มาเบิ่งเปิดเกมไกลๆบ่ได้
Killing spree.
คอมเมนต์ข้อยจักเทื่อว่า
อัดโตแล้ว
ไกลแล้วไกลแล้วจริงจังนะแบบว่า
บ้าจังไหนหาคนสีเมนยังหายากอยู่
<laughs> เออ
เพื่อนสิมาช่วงแบบว่าอัน
แต่ว่าห่าเทื่อมาเม้นก็เม้นก็เม้นคักเม้นแหน่แบบ
เออ
คุมให้อ่านจังซี้นะแบบ คือจั่งข้อยเม้นนี่ข้อยสิรู้จังหวะนะว่าช่องใดก็ซ้ำข้อยสิรู้จังหวะปึ๊บ
เออ เพื่อนสิมาตอนแบบว่าเม่นแข่งกันหรือเปล่าตอนแข่งกันเนี่ย
เม้น คันเขายิงกันปึ๊บนี่ข้อยสิบ่เม้นนะ แต่การตายสุดท้ายปึ๊บข้อยสิเม้น ปึ๊บพอยิงตายปึ๊บ นะมันสิเป็นแบบนั้น
เอาหมูเขาตายตัวนี้เหรอ
ต้องสังเกต
เดี๋ยวอายุ
เอาผู้ใดตาย
ไปหายืนวงให้
นิว
นิวกินเหรอ
เนี่ย
เล่นเก่งกับว่า ยิงบอทพุ่นเลย พอแลนล่มกับว่ากากเกินเพื่อน พอยิงบ่ได้ก็กากพอยิงหลายๆก็ ว่าไม่เห็นจะเก่งเลยกับว่า ซ้ำนั่นแหละเกมฟรีไฟมีหยัง
เจ้าเวลใดละอันดอน
<laughs> โอ้ยเขา40ปลายแล้วเด้50เหรอ
มื้อนี้มันสิตันอยู่ประมาณ52 53
Killing spree.
ไปเบิ่งเจ้าเล่นอยู่โอ้มีหลายอย่างว่าเจ้าขาดไปเจ้าบ่เฮ็ดอะโอ้
เกมฟรีไฟสิมีหยังไม่หรอกสมัน
อ้าย
นี่ก็เป็นเอออุ้ยหัวแตก
เอ้าหวยไก่ แม่งเอ้ย
หัวแตกมันอยู่ใคร
ไปตรงนั้น
บักน้อยๆน้อยๆนี่เออสมน้ำหน้ามึงรอด
สวยบ่ตึงจะตึงบักปราบ
แค่เสียง
yes sir.